เดี๋ยวเรามาเตรียมงานจัดชุดเครื่องเสียงไปส่งลูกค้ากัน ลุย เป็นเซต2คูณ2ตู้เบส2ตู้กลาง2ตู้เบสก็จะเป็น BV 18 นิ้วใส่ดอก PR Audio 1,200 วัตต์ Voice 4 แม่เหล็กหนา 25 มิล เสียงกลางจะเป็น Dexon ตัวนี้ Dexon EV 12ไป ทีมวัยรุ่น90อ๋อเรามาถึงแล้วครับ เป็นร้านอาหาร เป็นร้านเหล้าร้านอาหารนะครับ ชื่อร้าน Time Machine วัยรุ่น 90 นะครับ เขาเพิ่งสร้างร้านใหม่ ห้องเครื่องปรุงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซตอนาล็อกนะครับ mix ก็จะใช้ Microtech cross ก็เป็นตัวทาดาไอ cross อนาล็อกนะครับผม Power Amp ใช้เป็น Microtech 4 Channel ตัวนี้ MT4 800D ลุย
รักเขา โดยที่เราไม่เคยจะรู้ว่าที่อยู่ เธอจะมีเจ้าของ
ใจโอ้ยฉันเหงาจะตายเธอมาเลี้ยวแลไหนอันไหนว่ารักแต่ทำไมไม่แค่
พี่เดี๋ยวผมจะกลับก่อนนะครับ
ครับผม
แต่ลูกพี่กับพี่อั๋นยังอยู่นะครับ
อ๋อครับครับครับ
เจอกันใหม่ครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม จบไปเรียบร้อยสำหรับการมาส่งชุดเครื่องเสียงให้กับร้าน Time Machine วัยรุ่นยุค 90 ชุดนี้ราคาประมาณ 60,000 นิด ๆ ไม่เกิน 65,000 นะ ก็มีงบ 60,000 ใช้ได้ ท่านไหนอยากได้ Power Amp Class AB Class D หรือท่านไหนอยากได้อุปกรณ์เครื่องเสียง หรือท่านไหนอยากจัดชุดเครื่องเสียง ฝาก NS Music ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆ คน และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม